มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ชื่นชมสาธิตประสานมิตร สั่งห้ามครูคุกคามนักเรียน แต่งชุดไปรเวทครูยกนิ้วให้ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เปิดใจโรงเรียนสั่งครูห้ามคุกคามนักเรียนทำให้เช้านี้นักเรียนแต่งไปรเวทเดินเข้าโรงเรียนฉลุย มีครูมายกนิ้วชื่นชม เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 หลังจากที่กลุ่มนักเรียนเลวและภาคีนักเรียน KKC ได้นัดกันแต่งกายในชุดไปรเวทไปโรงเรียน ในวันที่ 1 ธันวาคม ซึ่งมีรายชื่อโรงเรียนจำนวน 23 แห่ง ทั้งในกทมและต่างจังหวัดที่เด็กนักเรียนจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ โดยในจำนวน 23 โรงเรียนนี้ได้รวมถึงโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ขณะที่ในเช้าวันนี้ในโซเชียลมีเดียมีนักเรียนที่ระบุว่าเป็นนักเรียนจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เปิดเผยว่าสาธิตมสว วันนี้เดินเข้าโรงเรียนฉลุย ไม่มีใครโดนห้ามเข้าหรือไล่กลับบ้าน และทางโรงเรียนมีหลักประกันให้แล้วว่า ห้ามครูคุกคามนักเรียน 1 ธันวาบอกลาเครื่องแบบ พร้อมทั้งมีภาพประกอบเป็นภาพนักเรียนที่แต่งกายด้วยชุดไปรเวทและมีผู้เข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เพิ่งมีการเพิ่มทางเลือกในการแต่งกายชุดเครื่องแบบนักเรียน ทั้งระดับมัธยมต้นและระดับมัธยมปลาย ในปลายเดือนมิถุนายน 2563 และสิ่งที่ค่อนข้างแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปคือ ในวันที่เรียนวิชากีฬา นักเรียนสามารถเลือกใส่รองเท้ากีฬาได้อย่างอิสระ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นรองเท้าพละพื้นฐานสีขาวหรือดำ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ